ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลำเพลิน Official ครับ วันนี้เขาพามาชมครับบรรยากาศการเดินทางครับ ปลายทางของเราวันนี้นะครับ อยู่ที่ วัดปากแซงนะครับ ตำบลพระลานครับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องคงจำได้นะครับ เป็นวัดที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ที่พี่น้อง ฟังซ้ายนะครับ พี่น้องฟังซ้ายเพิ่นก็จะข้ามมา วัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่งานใหญ่เลยครับ ที่ เวทีเขาตั้ง อยู่บนโขดหินนะครับ อยู่ เป็นลานที่มันสั้นลงไปมีแต่หินนะครับ ที่ งานใหญ่นะครับมื้อนี้ ซึ่งปีที่แล้วเขาก็ไปมานะครับ ตอนนี้ ทีมเวทีก็น่าจะกำลังออกเดินทางมานะครับ แต่ว่าบ่รู้มันจะใช้เส้นทางใดนะครับพี่น้องเพราะว่าไปได้หลายเส้นทางครับ ไปทางเสลภูมิก็ได้ เสลภูมิแล้วก็ไปออกอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็มีมาเส้นที่บอลมานี่ครับ มาทางอำเภอหนองพอกครับ บอลเลือกใส่ เส้นนี้นะครับอำเภอหนองพอก อำเภอหนองพอกนี่ก็สามารถไปออกเรื่องนกท่าก็ได้ครับ ไปออกมุกดาหารก็ได้ครับ ระยะทางก็บ่ห่างกันครับถ้าไปออกมุกดาหารปุ๊บออกมุกดาหารก็จะวนไป เข้าเขมราฐเข้าเขมราฐแล้วก็ออก แต่ถ้าบอลมาไปเรื่องนกท่านี่ก็ไปออกหม่องเดียวกันครับ แต่ว่า มันก็จะไกลกว่ากันประมาณ บ่กิโลครับบ่แตกต่างกันครับแต่ละเส้นทาง แต่เส้นที่บอลเลือกใส่มื้อนี้คือ จะไปออกทางเลิงนกทาครับ แล้วค่อยตัดเข้าไปหา เส้นของที่มาจากมุกดาหารครับ ระยะทางก็200กว่าโลครับพี่น้อง200กว่าโล เดินทางออกมาก่อนนะครับแล้วก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การเดินทางครับ ทางแล่นง่ายนะครับอำเภอหนองพอกทางก็แล่นง่ายแล่นสะดวกนะครับ แต่ก็บอลก็บ่รู้นะครับว่าทีมงานเพิ่นแล่นเส้นใดนะครับ เพราะว่าออกจากงานก็ไปได้หลายทางเลยครับไปเสลภูมิก็ได้ครับ แต่ทางที่บอลเลือกมาทางหนองพอกครับก็หลายๆขั้นก็คิดว่าน่าจะเลือกมาเส้นนี้คือกัน ถามว่ามันแตกต่างกันบ่ไกลกันว่ากันบ่หรือจังไดมันก็บ่แตกต่างครับ ระยะทางก็สูสีกันครับ ว่าถ้ามานำ GPS เนาะมัน GPS มันก็จะพาไปทางที่ใกล้ที่สุดครับแต่ว่าทางที่ใกล้ที่สุดบางทีรถใหญ่ไปบ่ได้นะครับ บางทีเป็นทางแคบแน่ทางเลนแน่ ซึ่งเส้นนี้บอลเคยพาพี่น้องมาแล้วนะครับจำได้บ่ที่มาเล่นอยู่เรื่อง แม่นบอกมาเล่นอยู่ ไสเล่นอยู่อำนาจบอก เล่นอยู่อำนาจอยู่ แม่นบอกว่าหรือว่า บอลก็จำบ่ได้นะครับว่าบอลเคยพามาตอนไปเล่นอยู่ไสแต่จำได้ว่าเคยพามาครับมาหนองพอกแล้วก็ไปออกเรื่องท่า แล้วก็ยิ่งเข้าไปอำนาจ ไปเล่นอยู่ศรีสะเกษ แม่นครับไปเล่นอยู่ศรีสะเกษ ก็บางที่ก็กราบขอประทานอภัยแฟนพ่อแม่ FC นำเด้อครับ บางมื้อก็คลิปหลายบางมื้อก็คลิปน้อยครับ ตามหน้างานครับ บางทีงานมันเร่งครับ เพราะว่าตั้งช่วงบ่าย 3บ่าย 2บ่าย 3นี่ก็จะจันจอแน่ครับ ซึ่งเมื่อวานนี่ก็ตั้งตู้ยากนำเป็นร่องอ้อยนะครับ แล้วก็ใบอ้อยเต็มเลย ก็ที่พี่น้องได้เห็นครับ แล้วพอบอลตั้งตู้ขึ้นไปแล้วบัดทีนี้ ตู้มันไหลรถมันไหลนะครับ ตั้งตู้เซ็ตได้ระดับแล้วกลับขึ้นมาไปตั้งอีกขั้นหนึ่งพอกลับขึ้นมาเบิ่งปุ๊บขาสร้างตีนสร้างมันคดเข้ามาครับ มันไหลลง ก็จะพยายามถ่ายให้ได้รับชมกันเรื่อยๆครับอย่างขี้ไล่ก็ มื้อละ 3-4 คลิป 5 คลิปอย่างขี้ไล่สุดนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะมือจะหลายคลิปแน่ครับ ก็ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปะที่มาคอยติดตามรับชมตลอดมานะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาชมครับว่ามีอิหยังน่าสนใจเนี่ย หลังจากเลยจากเลิงนกทาไปแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นนี้บอลก็ ยังบ่เคยแล่นคือกัน จากเลิงนกทาไปหาเขมราฐไปหานาตาลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คลิปน่าจะหลายคลิปนะครับ ติดตามดีๆเลยครับช่องพ่อยุทธช่องพ่อการชัย คลิปหลายแท้ครับมื้อนี้ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นแท้แน่นอนครับ เพราะว่าจะพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็จะข้ามมา ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ